สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับกับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสี่นอยนะครับนอย เฉพาะกิจนอยพิเศษแล้วก็นอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่ด้วยนะครับเนาะที่เข้ามารับชมนะครับผมที่เข้ามาสอบถามว่า แนวทางหวยรัฐบาลลาวแล้วก็แนวทางหวยฮานอยเนาะออกเวลาไหนนะครับเนาะต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้นะครับแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามต้อง กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเนาะ เมื่อวานนี้เป็นความผิดหวังนะครับเป็นความผิดหวังอย่างแรงนะครับเมื่อวานนี้คือ ตัวเด่นนี้ไม่มาเลยนะครับในสองสูตรนะครับผมมามาแค่ในสูตรเม็ดเดียวก็ มาแค่ในเด่นศูนย์นะครับศูนย์เจ็ดนะครับเนาะในนอยเฉพาะกิจนะครับนอกนั้นก็ไม่มาเลยนะครับเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายก็ให้เด่นเก้าเด่นสามนะครับก็หลุดหมดเลยเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ ตัวเด่นนะครับวันนี้ เด่นผมให้ไปที่ หนึ่ง แล้วก็สี่นะครับผม สายวิ่งสายลูดให้ไปที่ สี่นะครับ สี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในหลักร้อยนะครับ หลักร้อย จะให้ไปที่ ให้ไปที่หกนะครับหลักร้อยนะครับผม ก็จะเป็น หกสี่ เจ็ดนะครับ แล้วก็ หก สี่ ศูนย์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับชอบในนอยพิเศษนะครับ แล้วก็นอย วี ไอ พี นะครับผม ในสูตรเม็ดเดียวนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับผม ก็จะมีสี่คู่เช่นเคยเนาะนะครับ สี่คู่ที่จะเน้นให้นะครับผม ก็หลักๆก็จะมีสี่เจ็ด สี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปด สี่แปด แล้วก็ สี่สามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนสามตัวนะครับก็ นี่เลยนะครับหกสี่เจ็ดนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับใครที่งบน้อยก็ลองพิจเอาสี่คู่นะครับที่ผมเน้นให้ไปพิจารณารับชมได้นะครับถ้าใครไม่ชอบสี่ก็เอาหนึ่งไปวิ่งรูดได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมมีโชคมีลาภในแนวทางของวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ